ยะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
Namo Sara ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ Namo Sara ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ Namo Sara ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
Namo Sara ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ Namo Sara ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ Namo Sara ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
วานาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย
สา ธุ วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพทุกขวินาสายะปริตังพรูธรรมังคลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยวินาสายะปริตังพรูธรรมังคลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพทุกขวินาสัพพโรควินาสายะปริตังพรูธรรมังคลัง
ริตวานเมตังสเมตาภทัน ตา อวิคิตจิตาปริตังพนัน โต สักเคกาเมจรูเปคิริเสขรตเตจันตลิเควิมา เน ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคาเนเคหวทุมเพเขตเต ภุมมาจายันโตเทวาชละทลวิสเมยัคขันธพนาคา ทิทันตาสันติเกยังมุนิวะระวะจนังสาทโวเมสนัน โต ธัมมสวนกาโลอายัมพทันตาธัมมสวนกาโลอายัมพทันตา ธัมมสวนกาโล อายัมพทัน ตา
Namo Tassa ภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณัง
สรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ
สัมพุ เท
อัทเวสัญจตวาทสัญจะสหัสเกปัญจสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังธัมมันจะสังฆันจะอาทะเรนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัตเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเส